พี่คิดว่าได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้าหกพัน
ประมาณห้าหกพัน
เออ
โอ้ยพี่เออผมผมคิดว่าน่าจะได้หลักหมื่นนะ ต้องขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่ ให้ให้ทางร้านเรานะครับมามาดูทองถึงที่อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักของพี่เขานะครับจะเป็นที่น้ำเชี่ยวนะครับน้ำเชี่ยวจังหวัดตราดพี่เขาไม่สะดวกที่จะไปทางร้านนะครับ เลยแวะมาหาพี่เขานะครับก็ยินดีบริการของพี่เขานะครับอันนี้ก็พี่เขาก็มีจำพวกเศษทองมานะครับมีราคาในใจไหมครับพี่คิดว่าได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้าหกพัน
ประมาณห้าหกพัน
เออ
โอ้ยพี่เออผมผมคิดว่าน่าจะได้หลักหมื่นนะ โชคดีที่ผมได้มาเจอพี่แล้วก็พี่อาจจะโชคดีนะครับที่มาเจอผมว่าพี่เคยขายกรณีสร้อยสร้อยคอทองคำที่เป็นอ่าประดับเครื่องอัญมณีได้เท่าไหร่
ค่ะ
ที่ที่ได้อ่าคุยกับทางพี่ไว้นะครับซึ่งผมก็เคยได้ประมาณสองเคสแล้วนะครับอย่างน้อยน้ำหนักก็ต้องหนึ่งบาทหนึ่งเดือนที่แล้วก็ประมาณ ทองก็แต่ห้าหมื่นแล้วนี่ก็เป็นทอง สิบแปด เค นะครับผมราคาในใจเดาว่าประมาณ หกพัน
ห้าหกพัน
ผมว่าน่าจะเกินหมื่นนะพี่ก็เป็นว่า ผมเฉลยแล้วกันว่าพี่ได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะฮะ เอ่อ
จริงเหรอตายได้พันกว่าบาท
<laughs> ตอนนี้นะวันนี้ทองก็
เออ
ขึ้นลงอยู่ที่หกหมื่น หกหมื่นในในเรทราคาทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็ใช้เป็นเครื่องวัดมาตรฐานของราคาทองคำตามเปอร์เซ็นต์ไปนะครับ แนะนำอะไรเกี่ยวกับทางทางเราหน่อยครับก็มาทางทางร้าน
เออ ถ้าจะ ถ้าจะมีอะไรมาขาย มาทางทางนี้ได้เลยคือแบบว่า
ครับร้านบุรพาพระเครื่องตั้งอยู่บริเวณโรงเจตาก
ใช่ค่ะคือแบบเขาจริงใจมาก
ครับ
โอเคค่ะ
ครับก็ขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับ